English on Tour ร่วม on tour โดยใหม่ m i X The Next Peak
วันก่อนนะคะก็ว่าจะแต่งตัวเปลี่ยนแนวสักหน่อยแต่แหมเพื่อนนะก็ทักแรงเลยค่ะ บอกว่าขอโทษนะแก แกดู
แล้วก็ร่ายยาวเลย
แหมถ้าจะทักขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษแล้วมั้งแก ภาษาอังกฤษเขาก็มีนะคะ ฝรั่งเนี่ยจะพูดกันขำๆว่า pardon my French pardon my French โทษทีนะ เอาไว้ใช้เวลาที่กำลังจะพูดอะไรแรงๆ หรือคำที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่กับเพื่อนนะคะ ประมาณว่าแรงแต่ตรงนะ ตรงถึงใจเลยแก เช่นที่เพื่อนบอก อย่าใส่ชุดนี้อีกนะ แกดูแย่ไม่ไหว Pardon my French you look bad very bad but bad but แย่มากแย่มากแย่มาก หรือจะใช้คำว่า excuse my French ก็ได้นะคะ excuse my French โทษทีนะ แต่คำแรงๆ ที่อาจจะไม่ค่อยสุภาพกำลังจะมาแล้วแก ก็เหมือนที่เพื่อนคนนี้ทักเลยละค่ะ พูดแบบนั้นแหมบางทีก็แรงไป ยังไงยังไงอ่ะไม่ว่าจะทรงไหนอ่ะก็มั่นใจว่าสวยอยู่แล้วค่ะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณใหม่ m i X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ